วัสดีครับ การพูดเนี่ยเอ่อสำคัญในชีวิตเราจริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะคุยเล่นทั่วไป หรือว่าต้องไปพูดในงานที่เป็นทางการหน่อย ทักษะการพูดให้มันเหมาะกับสถานการณ์เนี่ยเลยเป็นเรื่องจำเป็นมากๆครับ วันนี้เราก็เลยจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกหลักการเทคนิคต่างๆ จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมาทั้งเอกสารเว็บไซต์วิดีโอ เอาแก่นๆมาคุยกันครับ เคยรู้สึกไหมครับ แบบเวลาต้องแนะนำตัวในกลุ่มที่ไม่คุ้นเคย หรือว่าอยู่ๆก็โดนเชิญให้พูดหน้างาน มันเอ่อกดดันนิดๆเนาะ
ใช่เลยค่ะ เป็นเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยเจอ คือการพูดเนี่ยจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เปล่งเสียงออกมานะคะ แต่มันเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งเลย ที่ต้องคิดถึงองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน เพื่อให้เราสื่อสารได้ดีที่สุดค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกเลยความเข้าใจพื้นฐานเนี่ย การพูดแบบเป็นกันเอง กับการพูดในที่ที่เป็นทางการหน่อยมันต่างกันยังไงบ้างครับ หรือมีหลักอะไรที่เหมือนกันไหม
อืม จริง ๆ มันมีแกนหลักที่คล้ายกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะพูดแบบไหนเลย สิ่งสำคัญที่เอ่อแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่เน้นย้ำก็คืออย่างแรกกาลเทศะค่ะ เวลาสถานที่มันโอเคหรือเปล่าสองคือสัมพันธภาพ อันนี้คือเราพูดกับใครอยู่ เพื่อนผู้ใหญ่หรือคนที่เราเพิ่งเจอ สาม คือจุดมุ่งหมายของการพูดครั้งนั้นว่าเราต้องการอะไร ให้ข้อมูลโน้มน้าวใจหรือแค่สร้างบรรยากาศสนุกๆ สี่ก็เป็นเรื่องเนื้อหาค่ะ ต้องชัดเจนถูกต้องมีความต่อเนื่องกัน แล้วก็สุดท้ายนะคะที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือมารยาททั้งภาษา ท่าทางการแสดงออกต่างๆ ต้องให้เกียรติคนฟังให้เกียรติสถานการณ์ด้วยค่ะ
อ๋อครับ ประเด็นเรื่องสัมพันธภาพนี่น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่าคำพูดเดียวกันเป๊ะๆเลย แต่ถ้าพูดกับเพื่อนกับพูดกับเจ้านาย วิธีพูดน้ำเสียงหรือคำที่เลือกใช้ก็ต้องเอ่อต่างกันไปเลยถูกไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญของการปรับตัวตามบริบทเลยนะคะ อย่างเรื่องง่ายๆ เช่นการทักทาย พื้นฐานก็คือยิ้มแย้ม สุภาพ กิริยาดีๆ เลี่ยงเรื่องที่อาจจะทำให้ไม่สบายใจกันได้ แต่คำขึ้นต้นนี่ก็ต้องเลือกดีๆ นะ เช่น สวัสดีนี่ก็ใช้ทั่วไปได้ เรียนก็อาจจะใช้ตอนที่เป็นทางการขึ้นมาหน่อย หรือกับคนที่อาวุโสกว่า ส่วนกราบเรียนอันนี้ก็จะใช้ในสถานการณ์ที่เอ่อเป็นทางการมากๆ หรือกับผู้ที่มีตำแหน่งสูงมากๆ ค่ะ
ครับผม แล้วเรื่องการแนะนำตัวเองล่ะครับ ในเอกสารเหมือนจะบอกว่ามันก็มีหลายแบบเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันปรับไปตามสถานการณ์เลย อย่างถ้าอยู่ในงานเลี้ยงก็อาจจะเน้นพูดถึงความเกี่ยวข้องกับเจ้าภาพนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นการไปติดต่องาน อันนี้ต้องชัดเจนเลย ชื่อ ตำแหน่ง สังกัดอะไร แต่ถ้าเป็นกลุ่มเพื่อนใหม่ๆ ก็อาจจะสบายๆกว่านั้นได้นิดหน่อย สิ่งสำคัญก็คือชัดเจน เหมาะสมแล้วก็สุภาพค่ะ ทีนี้มันมีอีกแบบที่ต้องใส่ใจรายละเอียดเป็นพิเศษหน่อย คือการแนะนำวิทยากรค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่บอกชื่อเฉยๆนะคะ แต่ต้องให้ข้อมูลที่ทำให้ท่านดูน่าเชื่อถือด้วย ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประสบการณ์ ผลงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะพูด หรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพื่อให้ผู้ฟังรู้สึกสนใจตั้งแต่แรกค่ะ
ครับครับเข้าใจเลยครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมายังพูดถึงวิธีการพูด สี่ แบบด้วยใช่ไหมครับ มีแบบฉับพลัน อ่านจากร่าง ท่องจำ และก็พูดจากความเข้าใจ ซึ่งแบบที่เอ่อน่าจะท้าทายสุดๆ เลยก็น่าจะเป็นแบบฉับพลันนี่แหละครับ ที่อยู่ๆก็โดนเรียกให้พูดเลย มีเทคนิคแนะนำไหมครับ
แบบฉับพลันนี่ต้องอาศัยสติกับไหวพริบจริง ๆ ค่ะ เทคนิคที่เอ่อหลาย ๆ แหล่งแนะนำคล้าย ๆ กันก็คือ หนึ่ง. ตั้งสติก่อนเลยค่ะ อย่าเพิ่งลน สอง. ลองกำหนดขอบเขตเนื้อหาคร่าว ๆ ในใจ อาจจะคิดเป็นโครงสร้างง่าย ๆ สัก สาม ประเด็นก็ได้ เช่น อาจจะเริ่มด้วยการกล่าวชื่นชม แล้วก็ให้ข้อคิดหรือกำลังใจนิดหน่อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยการอวยพรประมาณนี้ค่ะ สาม ก็พูดไปตามโครงที่เราคิดไว้ อาจจะไม่เป๊ะมาก แต่ก็ช่วยให้ไม่หลงประเด็นค่ะ นอกจากนี้หลักการพูดที่ดีอย่างสุภาษิตาวาจา ห้า ประการ ก็นำมาปรับใช้ได้ดีมากเลยนะคะ คือ หนึ่ง. พูดความจริง สอง. ใช้คำสุภาพ สาม. สิ่งที่พูดมีประโยชน์ สี่. พูดด้วยความเมตตาไม่ใช่ความโกรธ และ ห้าสำคัญมากคือ ถูกกาลเทศะ แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ คือแหล่งข้อมูลก็มีเตือนไว้เหมือนกันว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คนพูดความจริงอาจตายได้ อันนี้หมายความว่าเราต้องพิจารณาความเหมาะสมด้วย ไม่ใช่ว่าทุกความจริงจะพูดได้ในทุกสถานการณ์นะคะ ต้องดูบริบทดีๆ ค่ะ
โอ้อันนี้น่าคิดตามเลยครับพอพูดถึงโอกาสเฉพาะเจาะจง อย่างการกล่าวอวยพรในงานแต่งงานแหละครับ อันนี้มีหลักการอะไรเป็นพิเศษไหมครับ จากที่เราดูกันมา
การอวยพรงานแต่งนี่ อืม ถึงแม้จะโดนเชิญแบบกระทันหัน ก็ควรใช้เวลาสักครู่คิดโครงนิดนึงค่ะ เน้นใช้คำพูดที่มันออกมาจากใจเราจริง ๆ ให้รู้สึกซาบซึ้ง อาจจะมีสำนวนมงคลเสริมเข้าไปบ้างก็ได้นะคะ อย่างที่ได้ยินบ่อยๆ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร อะไรแบบนี้ค่ะ มันช่วยให้พรดูมีความหมายน่าจดจำมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือลำดับการให้เกียรติค่ะ โดยทั่วไปก็จะเริ่มจากประธานในพิธี พ่อแม่ของคู่บ่าวสาว แล้วค่อยกล่าวถึงคู่บ่าวสาว แล้วถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้น้อยกว่าคู่บ่าวสาว หรือพ่อแม่ท่าน การอวยพรผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะอ้างอิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยอำนวยพรก็ได้ เช่น ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอะไรทำนองนี้ค่ะ เพื่อแสดงความน้อมน้อมตามธรรมเนียมปฏิบัติค่ะ
ครับผมสรุปแล้วหัวใจของการพูดในทุกๆ โอกาสเลยจริง ๆ ก็คือการที่เราต้องเออตระหนักรู้ในบริบทเป็นสำคัญเลยนะครับ ต้องดูทั้งผู้ฟัง สถานการณ์ วัตถุประสงค์ แล้วก็ฝึกฝนการใช้ภาษาท่าทีให้มันเหมาะสมอยู่เสมอๆ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และมีประเด็นที่อยากจะชวนให้คิดต่อยอดจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ คือนอกเหนือจากการที่เราพูดเพื่อสื่อสารข้อมูลให้สำเร็จตามเป้าหมายแล้วเนี่ย การที่เราฝึกฝนทักษะการพูดเหล่านี้ให้มันคล่องแคล่วให้เชี่ยวชาญมันจะส่งผลต่อการสร้างแล้วก็การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีในแง่มุมต่างๆ ของชีวิตเราได้ยังไงบ้าง อันนี้ก็อยากฝากให้ลองนำไปคิดทบทวนกันดูนะคะ